สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องๆ FC ครับ วันนี้ก็หลังจากเมื่อกี้ทำทางกันนะครับ ปูด้วยดินแห้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะไปเอาลูกลังครับ ลูกลังน่าจะคนละเที่ยวนะ เอาลูกลังมาปูครับ แต่เรียบร้อยไปหนึ่งคันแล้วครับ ไม่สามารถที่จะขึ้นมาจากบ่อได้ ยกดำแล้วนุ่น โอ้ เพราะว่าเปิดทางลงไปนะครับ เปิดทางลงไป ทางน่าจะขึ้นลำบาก เนื่องจากว่าโดนฝนถล่มครับ ฝนตกมา 2-3 วันติดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้นี่น่าจะย้ายพื้นที่ขุดครับผม ไปเก็บงานอีกที่หนึ่งก่อนนะ แต่ว่าก่อนไปนี่ก็จะทำทางให้กับเจ้าของที่แล้วก็คนที่เขาใช้ถนนเส้นนี้วิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะยังไงครับ จะรอดไหม เส้นทางสมบุกสมบันนะครับ ต้องหลบกันก่อนครับ เดี๋ยวจะพาไปดูก่อนนะ โอ้ย นะครับ ตอนนี้ก็หาลูกลังครับ เอาลูกลัง อันนี้ยังมีเหลืออยู่บ่บนรถอ่ะ ทำไมวิ่งรถออกไปเลย นี่ครับ ลูกลังสวยมากนะ ลูกลังสวยๆ ครับ เดี๋ยวป๋าแกเอาแมคโครมาทำทางขึ้นก่อน นี่ครับ ย่ำโดย SK 200 นะครับ ทั้งใหญ่ทั้งหนัก ไม่แน่นให้มันรู้ไปนะ นี่สบายอย่างเงี้ย ขึ้นสบายเลย นี่ ไปละ มา มา โอ้ย ฮู้ อยู่บนรถไหมเนี่ย เอ้า โอ้ คนอยู่นี่ครับ ว่าแล้วทำไมมันนั่งเงียบจัง เอาแล้วเป๊กไปไสอ่ะ มีดินบ่ เหลือดินบ่ทั้งรถ <laughs> ครับ เดี๋ยวซอยกันเฮ็ดทางนี่แหละ นี่ครับ โอ้ ลูกลังสวยครับ โอ้ ดูนี่ ลูกลังงามเนาะป๋าเนาะ โอ้ บ่ มันยาวขึ้นไปพุ่นเนาะ นี่ครับ
ไปบ่หลายหรอก
พอถึงถ้าจังซี่หลายๆ เอาไปสต็อกเนาะ โอ้ นี่ คนมักขนาด นี่ครับ พื้นที่ ว้า เสียงลูกลังนี่ดังควบเลย อู้ ชั้นลูกลังหนามากครับ ดูดิ โอ้ย เต็มอุ้มอ่ะ โอ้ นี่ถ้าเป็นเถ้าแก่ตินเจออย่างนี้นะ เถ้าแก่ตินไม่ขายครับ เถ้าแก่ตินนี่เก็บสต็อกอย่างเดียว นี่ โอ้ มันช่างงามเหลือเกิน ลูกลังนี่ ดินอย่างนี้ครับ ปลูกผลไม้สวย ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้เกษตรนะ เนี่ย ดินอย่างเงี้ยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะไปเอารถมาใส่ครับ มาดูเจ้าออยจะขึ้นไหวไหม เอ้ย ไป โอ้ มันลื่น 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 อย่างผมไม่รอดแน่นอนครับ ผมนี่ยังไงก็ไม่รอด ต้องส่งครับ อย่างเจ้าออยก็มี เดี๋ยว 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 ให้แมคโครตั้งลำก่อน อ่ะ ไปเรียบร้อยครับ อันนี้เครื่อง 210 นะครับ ก็กำลังได้นะ มาดู 195 เรา ครับ เอาให้มันขึ้นพี่เนาะ ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินลูกรังไปปูทางนะครับ เดี๋ยวถอยรถก่อน หน้าทำไมจมยัง ออกได้ไหมเนาะ มาลุ้นกันครับ เราก็จะมาลุ้นกันครับผม ว่าอินดี้เราจะรอดไหมนะครับ จะออกหมู่หรือออกจ่า <laughs> อันนี้ก็นี่นะครับ สภาพทางขึ้นก็ไม่ได้ชันอะไรมากมายนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นดินข้างล่างตรงทุ่งนานี่มันลื่นนะครับ ดินทุ่งนามันลื่นนะ มันเป็นดินเหนียวดินลูกรัง แล้วมันโดนน้ำโดนฝนนะครับ จะรอดไหม จะเสียตูดไหมนะ ไม่รอดครับ <laughs> โอ้ เสียตูด เสียตูด เอา โอ้ เรียบร้อยครับ ดับไปหนึ่งทีครับ โอ้ ก็เกือบไม่ได้ เกือบไม่รอดเหมือนกัน ถ้าเป็นเฟืองเดิมนี่ไม่กลัวเลยอินดี้เนี่ย แค่นี้นี่รับรองขึ้นแน่นอน แต่เฟืองนี้มันเร็วจริงครับ เวลาเหยียบแล้วมันปั่นฟุบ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 ไปเลยอ่ะ โอ้ยเนาะ นี่ครับ ก็ป๋าแกบอกว่าประมาณ 5 รถนะ หนักไม่กลัวลำบากไม่กลัวครับ กลัวอย่างเดียวคือกลัวไม่มีงานทำครับผม เพราะว่าสภาพสถานการณ์ตอนนี้ก็ไปไหนไม่ได้ครับ ต้องหาทำมาหากินอยู่แถวบ้านอย่างเดียวนะ ตอนนี้หลายๆจังหวัดก็ โอ้ ห้ามออกจากเคหสถานแล้วครับ ในยามวิกาลนะ เราจะไปดูที่เทกันครับ ว่าดิน 3 คันรถเนี่ยจะได้ปริมาณขนาดไหนในการเกรดนะครับ ตอนนี้ต้องใส่เกียร์หนึ่งมาครับ ลั่นลั่นลั่นครับ โอ้ โอ้ โยกเยกโยกเยกครับ เราก็จะมาจอดรอตรงนี้ก่อน โอ้ เกือบไม่รอดเหมือนกัน เทยายกรองนะครับ ยายกอง ส่งซิกมาแล้ว ส่งซิกมาแล้ว รถไถส่งซิกมาแล้ว เอาไปดูว่าจะยกดำได้ไหม ต้องขยับออกไปจากตรงนี้ก่อนครับ ยกดำถึงจะยกได้นะ เพราะว่าตรงนี้มีสายไฟครับ นี่ก็หน้าบ้าน อันนี้ก็เทราดครับ ราดไปเลย จะได้ รถไถจะได้เกรดง่าย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ โอ้ ลูกรังสวยจริงๆ ครับ พี่น้อง รถไถก็จะเกรดเกลี่ยไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ น้องๆ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม ติดตามต่อคลิปหน้านะครับ